ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาพบกันกับช่องเขยอุดรคนชัยภูมิอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรามาพบกันในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2566 นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้องครับ ช่วงนี้ก็อ้อยก็ มีข่าวมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็ราคาอ้อยบ้าง ขึ้นลงแต่ละพื้นที่ก็ ราคาแตกต่างกันนะครับไม่สามารถชี้วัดได้เลยนะครับแต่ละพื้นที่ก็บางพื้นที่ก็ขึ้นบางพื้นที่อาจจะลงครับ แต่วันนี้นะครับเขยอุดรก็มีข่าวจากทางโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะครับ เขาก็ได้มีการประชุมของคณะกรรมการกบนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่3 เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2566 นะครับ โดยใช้ มติของคณะกรรมการทั้งหมดนะครับประชุมหารือเกี่ยวกับ ราคาอ้อยเบื้องต้นนะครับของปี 65/66 นะครับ ราคาที่คณะกรรมการเขาได้ประชุมกันออกมานะครับก็ได้มติออกมาแล้วนะครับกำหนดอยู่ที่อัตราอยู่ที่นะครับ ราคา 1,000 กับอีก80 บาทต่อตันนะครับ ราคาเท่ากันทั่วประเทศนะครับ บทสรุปจากที่ประชุมเขาก็ออกมาแบบนี้นะครับ ราคาอ้อยเบื้องต้นนะครับ สำคัญยังไงบางท่านเกษตรกรมือใหม่ก็ยังไม่รู้นะครับ ก็คือราคาอ้อยเบื้องต้นนี่ก็เป็นตัวชี้วัด ว่า เป็นเงินตามของปีที่จะมาถึงนะครับก็คือว่าอ้อยแต่ละพื้นที่ราคาได้เท่าไหร่ เขาก็ลงมติขั้นต่ำเอาไว้นะครับอยู่ที่ 1,000 กับ 80 บาทนะครับแต่ละพื้นที่ก็อาจจะซื้อขายแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้แหละครับเป็นตัวชี้วัดว่า ราคาเงินตามที่เราจะได้มาในปีต่อไปน่ะมันจะได้เยอะได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับราคาขั้นต่ำที่เขากำหนดเอาไว้อย่างนี้แล้วนะครับ และบางท่านก็ปีนี้ก็ถือว่าได้สูงเลยนะครับ กับอ้อยที่ เขากำหนดราคาอ้อยเบื้องต้นไว้ในปีนี้นะครับก็คือว่าได้สูงกว่าปีที่แล้วนะครับนะ ก็คือ ราคาอ้อยปี 65-66 ที่กำหนดอยู่ที่ 1,080 บาทต่อตันนั้นเท่ากันทั่วประเทศนะครับขอสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับ ก็คือที่ประชุมก็ได้ใช้สมมติฐานการประกอบการคำนวณก็คือ ข้อที่ 1 คือปริมาณน้ำตาลขายภายในประเทศนะครับ จากเดิมอยู่ที่ 23.62 ล้านกระสอบนะครับปรับใหม่ให้เป็นอยู่ที่ 25 ล้านกระสอบเลยนะครับก็สูงขึ้นอยู่ประมาณ 1.4 ล้านกระสอบนะครับ ข้อ 2 นะครับ คือให้ปรับราคาน้ำตาลส่งออกจากเดิมอยู่ที่ 19.82 เซนต์ต่อปอนด์นะครับ ปรับใหม่ให้มาเป็นอยู่ที่ 20.14 เซนต์ต่อปอนด์นะครับก็ปรับ ราคาน้ำตาล ส่งออกจากเดิมก็สูงขึ้นเพิ่มจากเดิมนะครับ ก็ถือว่าก็เพิ่มมาทั้งขยาย ขายน้ำตาลในประเทศแล้วก็น้ำตาลที่ส่งออกก็เพิ่มขึ้นนะครับ ข้อที่ 3 คือการส่งออกให้ปรับ อัตราแลกเปลี่ยนจากเดิมก็คือ 34.54 บาท ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ มาเป็นอยู่ที่ 34.03 บาท ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ปรับค่าเงินนะครับ ปรับค่าเงินส่งออก จากเดิม 34.5 ก็มาเป็นอยู่ที่ 34.03 นะครับ ข้อ 4 ราคากากน้ำตาลนะครับ หรือว่าโมลาดนะครับ ขายภายใน และส่งออกเฉลี่ยนะครับ จากเดิม 4,200 บาทต่อตันนะครับ ปรับใหม่ให้มาเป็นราคาสูงขึ้นจากเดิมนะครับ 5,100 บาทต่อตันนะครับ นี่ก็เป็นราคา อ้อยเบื้องต้น แล้วก็หลักสมมติฐานที่ใช้คำนวณ ค่า ราคาอ้อยเบื้องต้นให้ฟังทั้ง4ข้อแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้องครับท่านเกษตรกรบางท่านก็อาจจะรับทราบแล้วนะครับ แต่บางท่านก็ยังไม่ได้รู้ข่าว วันนี้ก็เขยอุดรก็ได้พอได้ถือโอกาสนะครับ มาแจ้งข่าวให้กับ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่รักทุกๆคนเลยนะครับ ให้ได้รู้ข่าวนะครับว่าราคาอ้อยเบื้องต้น ของปี 65-66 เขากำหนดอยู่ที่ ราคา 1,080 บาทต่อตันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพ่อแม่พี่น้องจากผลสรุปของคณะกรรมการหรือว่ากบ.ที่เขาสรุปมานี้ก็ พี่น้องเห็นชอบกันยังไงครับ สรุปว่าพี่น้องชอบตามนี้หรือเปล่าราคานี้ก็พออยู่ได้ไหม หรือว่าอยากจะให้สูงขึ้นกว่าเดิมยังไง ใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนี่สมควรราคานี่ มันจะสมควรอยู่ที่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ถึงจะเหมาะสมกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในช่วงข้าวมากข้าวยากหมากแพงช่วงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เขยอุดรก็มีข่าวมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดชื่นชอบก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุดรคนชัยภูมิด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้เขยอุดรก็ขอขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องได้กดติดตามและกดรับชมมาโดยดีแต่โดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้เขยอุดรขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ